ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตมาหยิบยกนำเสนอกับท่านผู้ฟังในหัวข้อเรื่อง เมื่อมีต้องรู้จักให้ เกิดมาแล้วเมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไปกันทุกคน ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอมานำเสนอข้อคิดดีๆ ที่เมื่อได้รับฟัง และได้ทบทวนพูดกับตนเอง คิดกับตนเองในครั้งใด ก็จะทำให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น และก็มีกำลังใจที่จะฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคปัญหาในชีวิต ก็ขอให้ได้พูดบ่อยๆ เตือนกับตนเองบ่อยๆ ก็เพราะว่าข้อคิดเหล่านี้ฟังกี่รอบก็ยังจะชอบอยู่เหมือนเดิมครับ ข้อที่ 1 เมื่อวานไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้ ก็จึงมีวันพรุ่งนี้ให้เราได้ทำสิ่งดีๆต่อไป 2. เรื่องวุ่นวายบนโลกก็มีอยู่2อย่างเท่านั้น ก็คือการไปหลงรักและการไปหลงเกลียด 3. คนคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้เราผ่านทุกปัญหาไปได้จริงๆ ก็คือตัวของเราเองครับ 4. จริงๆแล้วความสบายใจไม่ได้เกิดจากการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันได้ดังใจ แต่ทว่าเกิดจากการที่เรายอมรับว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปได้ดังใจเราไปเสียทั้งหมด 5. ต่างคนต่างความคิด ต่างจิตต่างใจ อย่าดูถูกความคิดของใคร เพียงเพราะว่าความคิดของเขาไม่เหมือนกับความคิดของเราครับ 6. อ่านหนังสือออกสำคัญ อ่านเหตุการณ์ออกสำคัญกว่า อ่านคนออกสำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกสำคัญที่สุด 7. ถ้าคิดได้ให้ช่วยคิด ถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำ ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือ ถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจ แม้ให้กำลังใจไม่ได้ ก็ขอให้สงบนิ่ง ก็ดังสุภาษิตที่ว่ามือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำครับ 8. ละได้ใจก็สะอาด วางได้ใจก็โล่ง ปลงได้ใจก็เย็น อภัยได้ใจก็สงบ 9. เงาจันทร์เกิดจากความนิ่งของน้ำฉันใด ปัญญาเกิดจากความนิ่งของใจฉันนั้น 10. ไม่ใช่ความทุกข์ที่ทำให้เราคิดมาก แต่เป็นเพราะเราคิดมากก็จึงทำให้เราเกิดความทุกข์ 11. รู้จักให้ รู้จักรับ รู้จักปรับ รู้จักให้อภัย รู้จักแบ่ง รู้จักได้ รู้จักแข็ง รู้จักคลาย ชีวิตก็จะเบาสบายและมีความสุขครับ 12. หาที่สงบร้อยที่ยังไม่ดีเท่าสงบที่ใจตน รู้จักคนร้อยคนไม่ดีเท่ารู้จักตนเพียงแค่คนเดียว 13. เมื่อมีจงรู้จักให้ เมื่อได้จงรู้จักพอ เมื่อขอจงรู้จักคุณค่า คนเราเกิดมาถึงเวลาก็ต้องจากไป 14. สิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้คือการจากโลกนี้ไป สิ่งที่หาซื้อไม่ได้คือสุขภาพและชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคน สิ่งที่ต้องอดทนคือใจของตนเองครับ 15. ไฟไม่ได้ร้อนถ้าเราไม่เอาตัวเข้าไปใกล้ ทุกข์ใดๆก็ไม่ได้ทำให้เราหนัก ถ้าเราไม่เอาใจเข้าไปแบก 16. กำลังใจอาจหาได้จากคนรอบข้าง แต่ความเข้มแข็งเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเอง 17. บางครั้งกำลังใจนอกจากจะมีไว้ให้ใครๆ ก็จะต้องเก็บไว้ให้ตัวเองเช่นกันครับ 18. เมื่อตัดสินใจจะเดินไปข้างหน้า ก็อย่าหวั่นไหวกับปัญหาที่จะต้องพบเจอระหว่างทาง 19. คนมีปัญญามักมองเห็นโอกาสในทุกๆปัญหา แต่ทว่าคนขาดปัญญามักจะมองเห็นปัญหาในทุกๆโอกาส 20. ทุกครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน ไม่ผิดที่จะโกรธ แต่ผิดที่เราไม่ขอโทษกัน 21. จงเป็นคนดี คนเก่ง และไม่เบียดเบียนใคร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ความช่วยเหลือแก่กันตามสมควรเมื่อมีโอกาส เพียงเท่านี้เราก็เป็นคนโดยสมบูรณ์แล้วครับ โอกาสต่อจากนี้นั้น ผมก็ขอมานำเสนอในหัวข้อของนิทานอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ความลับไม่มีในโลก ท่านผู้ฟังครับ ก็มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ใครรู้ โดยเฉพาะความชั่วร้ายก็อย่างเช่นฆาตกรรม หรือจะเป็นการปล้นจี้เป็นต้น ในที่สุดแล้วนั้น ความชั่วนั้นมันก็จะถูก วิตของใครเพียงแค่ด้านเดียว ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า อย่าได้ใช้เหตุผลของเราไปตัดสินอะไร หากว่าเราไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆ อย่าเพิ่งไปคิดว่าคนที่เขานั่งอยู่ ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล